ใครบ้างคะที่เกิดมาแล้วมีชีวิตไม่ได้เป็นไปตามหัวใจปรารถนา อยากจะมีชีวิตใหม่ อยากเกิดใหม่ บางคนถึงขั้นท้อ หมดหวัง สิ้นหวัง อยากตายให้รู้แล้วรู้รอด หยุดก่อนค่ะ หยุดก่อนนะคะ เปิดใจได้ไหม เปิดใจ แล้วก็ลองฟังครู เชื่อครูนะคะ ครูอยากให้เราลองเปิดใจนะคะ แล้วก็รับฟังข้อมูลที่ครูสอนที่ครูแบ่งปัน ลองเปลี่ยนแปลงชีวิต ลองคิดใหม่ ลองทำใหม่ ลองเชื่อใหม่ แต่ถ้าคุณไม่กล้าคิด ไม่กล้าทำ คุณไม่มีกำลังใจพอ ครูแนะนำนะ ให้รีบพาตัวเองมาหาครูนะ ครูอยากจะบอกว่า พาตัวเองมาหาครู ครูมีสูตร มีเคล็ดลับ มีเทคนิคนะคะ รับรองเลย 21 วันติดต่อกัน คุณอยู่กับครูนะ ครูจะพาคุณนะคะ เปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ มีชีวิตใหม่แบบเกิดใหม่ในร่างเดิม ครูได้ผลมาแล้ว คุณก็ต้องได้ผลเช่นเดียวกัน ครูกล้าการันตี ไม่ได้ผล ครูยินดีคืนเงินให้เลยนะคะ ครูอยากจะบอกว่าใช้คัมภีร์นี้ในการเนรมิตชีวิตนะ ถ้าโลกจะเปลี่ยน กูต้องเปลี่ยน คุณกล้าตัดสินใจ